ธุรกิจ Data Center เป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ของโลกที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งในปัจจุบัน ล่าสุดมีข่าว Google ยักษ์ใหญ่ไอทีจากสหรัฐจะเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มอีกกว่า 36,000 ล้านบาท เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า 2 หุ้นนิคมอย่าง AMATA กับ WHA ที่ถูกมองว่าได้ Sentiment เชิงบวกจากข่าวนี้จะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น Data Center เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของทุกเทคโนโลยีสมัยใหม่ และสร้างโอกาสในหลากหลายธุรกิจ ทำให้มีการประเมินภาพการลงทุน Data Center ว่าจะเติบโตได้อีกมาก โดยสำนักวิจัยต่างประเทศ Precedence Research คาดว่า Data Center จะเติบโตเฉลี่ยปีละ 11.7% ในอีก 10 ปีนับจากนี้ สำหรับประเทศไทยปัจจุบันมีโครงการ Data Center และ Cloud Service ขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI รวม 46 โครงการ มูลค่าเงินลงทุนเกือบ 170,000 ล้านบาท เนื่องจากไทยมีศักยภาพและความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลของภูมิภาค จากข้อได้เปรียบหลายด้าน ล่าสุด Google ประกาศลงทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ระบบคลาวด์และ Data Center ในกรุงเทพและชลบุรี มูลค่า 36,000 ล้านบาท เพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้บริการของ Google ที่เพิ่มขึ้นในไทยและทั่วโลก เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลในชลบุรีมีความเป็นไปได้สูงมากที่ Google จะไปตั้ง Data Center เพราะมีสายเคเบิลใต้น้ำที่แหลมฉบัง และเป็นพื้นที่ EEC ที่ได้ประโยชน์จาก BOI ส่งเสริมการลงทุน นั่นหมายความว่า 2 หุ้นนิคมอย่างอมตะกับ WHA มีแนวโน้มจะได้ประโยชน์จากการลงทุนของ Google ในครั้งนี้ รายได้ของหุ้นนิคมมาจาก 2 ส่วนหลักคือ รายได้จากการขายที่ดิน ซึ่งเป็นรายได้ไม่ประจำ และรายได้ประจำที่มาจากธุรกิจให้บริการสาธารณูปโภค อย่างน้ำและไฟฟ้า รวมถึงค่าเช่าในธุรกิจโลจิสติกส์ การขายที่ดินมีความไม่แน่นอนสูง ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงพยายามมุ่งเน้นการสร้างรายได้จากรายได้ประจำ ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่าทั้งอมตะและ WHA โดนผลกระทบค่อนข้างจำกัดจากวิกฤตโควิด -19 เห็นได้จากกำไรที่ย่อตัวลงไม่มากนัก และฟื้นตัวได้เร็ว ตลอดจนได้อานิสงส์จากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและสงครามการค้า ช่วยผลักดันผู้ผลิตให้ย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทยและอาเซียนทำให้ล่าสุดทั้ง2บริษัททำกำไรได้มากกว่าก่อนโควิด -19 ไปแล้ว ส่งผลให้ราคาหุ้นของทั้ง2บริษัทอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น โดยเฉพาะ WHA ที่เพิ่งจะทำ all time high ที่ 5.70 บาทเมื่อเดือนที่ผ่านมา แม้การเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมของ Google จะช่วยสร้าง Sentiment ที่ดีต่ออมตะและ WHA แต่แนวโน้มพื้นฐานต่างหากคือของจริงที่จะสะท้อนไปยังบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรสุทธิและส่งผ่านต่อไปยังราคาหุ้น สำหรับอมตะมั่นใจว่ายอดโอนที่ดินในครึ่งหลังของปีจะดีกว่าครึ่งแรกอย่างมากจึงเพิ่มเป้าหมายการขายที่ดินปีนี้เป็น 2,000 ไร่โดยฐานลูกค้าหลักเป็นจีนและไต้หวันและได้ปรับเพิ่มราคาขาย 5-10% ส่วน WHA ยอดขายที่ดินมีแนวโน้มทำสถิติสูงต่อเนื่องโดยเพิ่งจะปิดดีลใหญ่ในการขายที่ดิน 400 ไร่ให้กับบริษัทเทคโนโลยีต่างประเทศอีกทั้งมีที่ดินพัฒนาแล้วพร้อมขาย 2,500 ไร่และมีแลนด์แบงก์รอพัฒนาสะสมอยู่กว่า 9,100 ไร่รองรับความต้องการที่ดินในไทยที่แข็งแกร่งจากการย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน นอกจากนี้อมตะกับ WHA ยังเป็นหุ้นนิคมที่ต่างชาติมาทยอยเก็บหุ้นอย่างชัดเจน ด้านความเห็นนักวิเคราะห์จาก IA Consensus ส่วนใหญ่แนะซื้อ 2 หุ้นนิคมจากอมตะกับ WHA โดยทั้งคู่มีอัพไซด์ที่น่าสนใจในระดับ 15% อมตะกับ WHA ดูน่าลงทุนจากแนวโน้มพื้นฐานที่สดใสทั้งในแง่มีที่ดินในมือพร้อมรับการเข้ามาของทุนจีนและข่าวการเข้ามาลงทุนเพิ่มของ Google ก็สร้างเซนติเมนต์เชิงบวกอีกด้วย